คุณรู้หรือไม่ ในโลกของพุทธศาสนา มีความสามารถในการอ่านใจคนอื่นอยู่ ความสามารถที่น่าทึ่งนี้ถูกเรียกว่าเจโตปริยญาณ นี่คือความสามารถของจิตที่ทำให้เราสามารถยังรู้จิตใจผู้อื่นได้ ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่เป็นผลจากการฝึกจิตจนถึงขั้นสูงสุด ผู้ที่ได้เจโตปริยญาณจะสามารถรู้ได้ว่าจิตของคนตรงหน้ามี ราคะ โทสะ หรือโมหะมากน้อยแค่ไหน แล้วจะทำได้ยังไงคำตอบคือการฝึกสมาธิครับ แต่ไม่ใช่สมาธิธรรมดาธรรมดานะครับ ต้องฝึกจนเข้าถึงระดับฌานที่สี่ ซึ่งเป็นจุดสูงสุดที่จิตจะสงบและบริสุทธิ์ที่สุด พอจิตมีพลังมากพอจากฌานที่สี่นี่แหละครับ ถึงจะสามารถเข้าถึงเจโตปริยญาณได้ ในสมัยพุทธกาล ความสามารถนี้ถูกใช้เป็นเครื่องมือสำคัญในการช่วยเหลือผู้อื่นครับ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธองค์ที่ทรงใช้โปรดพระราธะให้บรรลุธรรม หรือพระสารีบุตรที่ใช้เพื่อแก้ไขความเห็นผิดของภิกษุรูปอื่นๆ อย่างชาญฉลาด นี่คือการใช้พลังจิตเพื่อเผยแผ่ธรรมอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพื่ออวดอ้างฤทธิเดช